ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้พามาชมขึ้นเทรลเลอร์ใหม่ครับ ของพี่รน นะครับ นี่แกนี่อันนี้ซากเทรลเลอร์เก่านะครับ แกเอาแต่ล้อมานะครับนี่ ล้อกับเพลาแล้วก็ชุดแหนบนะครับ อันนี้ จะทำไหมนี่ทำเหล็กทั้งคันนะครับนี่
ครั้งแรกของหมู่บ้าน
ก็แก ไปซื้อ ครับอันนี้คันแรกของหมู่บ้านด้วยนะครับของบ้านผมนี่คันแรกเลยนะครับเทรลเลอร์เหล็กนี่ แกไปซื้อมาเหล็กจาก ที่นะตะคง ตะคงนะครับสุรินทร์
อุดมพาณิชย์
อุดมพาณิชย์นะครับก็ เฉพาะเหล็ก ที่ซื้อมาก็ทั้งหมดประมาณ หมื่นสามนะครับเจ้าของว่าประมาณหมื่นสาม ก็ เหมือนจะประหยัดอยู่นะครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หมื่นสามนะครับ ก็จากที่ฟังฟังดูเทรลเลอร์ของหลายเจ้าที่เขาทำก็
วัว
มีแต่หลักสี่ห้าหมื่นนะครับอันนี้ก็ซื้อเหล็กมาก็หมดประมาณหมื่นสามนะครับ นี่เจ้าของแกทำเองด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็ มาช่วย
นะอันชื่อชื่อนะ
ก็น่าจะงบ
กลองอะไรเรียนกลองอะไรนะเรียนหมด
ไม่เกิน ผมว่าน่าจะ
เราไปเจอ
สองหมื่นน่าจะเสร็จหรือเปล่า
นี่กลองอะไรกลอง
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าของเขารวม บิลทั้งหมดว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวรอชมดูว่าเทรลเลอร์เหล็กทั้งคันเนี่ยใช้งบเท่าไหร่นะครับก็ไม่รวมค่าช่างนะครับ เพราะว่าไม่มีค่าช่างเขาทำเองนะครับเนี่ย ที่มีค่าช่างโอ้ในช่างมีมีช่างอยู่ <laughs> โอ้จมูกนี้มักเลยเจียงมัน <laughs> มีช่างอยู่นะครับ แต่ถ้าลองอรวมเฉพาะ อุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เจ้าของเขาลองรวมให้ดูนะครับว่าหมดประมาณเท่าไหร่นะครับ
มาคะแนนได้ไหมคนทางข้างกันมาคะแนนได้
อันนี้
เล็กตัวใดเลย
เขาเอาความยาว เฉพาะกล่องเนี่ยคร่าวๆประมาณสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ
แล้วก็กระโดดจุด
สองเมตรเจ็ดสิบ
จะตัวเลย
ก็ อันนี้ หมื่นสามกว่าๆนี่คือยังไม่รวมค่าสีนะครับ แล้วก็ แล้วก็มันมันได้ชุดชุดเพลาล้อเก่าด้วยนะครับ ก็ ถ้าเป็นซื้อใหม่หมดก็ชุดนั้นน่าจะห้าพันก็ไม่อยู่ครับก็ ก็เยอะอยู่ แต่ก็ดีหน่อยเอาอันเก่านะครับเทรลเลอร์เก่าแกะออกนะครับ
อะไรคุณเบียดอะไรคุณไป
นั่นแหละ
อันอันไหนอันไหนรวดไหน
อ๋อ
นักงี้เลย คุณจีนักงี้ยังเนาะ อันนี้อันนี้คานล่างสองอันนะครับอัน อันโน้น
น่าจะเตือนเสนอ
กับอันนี้นะครับ
นั่น
นี่ยาวสามเมตรนะครับคานล่าง ก็
จะตีตี
คานล่างสามเมตรก็ จะได้ กล่องก็ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ที่พิงมันด้วยสามสิบเซนนะครับ
ตรงนี้ก็ได้ขับแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่เพิ่งทำ ทั้งเกะด้วยแล้วก็ ขึ้นนะครับวันนี้วันเดียวก็ นี่ครับ
วันนี้ก็ได้นิดเดียวเอง
นี่ตอนนี้ บ่ายบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงกว่านี่ก็ได้ทรงนี้แล้ว อีก กว่าจะเย็นก็น่าจะได้เป็นรูปเป็นร่างกว่านี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
ไว้ใจช่างเจ้าเดิมผ่านมาหลายสังเวียนแล้ว
<laughs> นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่มี
เจริญจากช่าง
ไม่ได้ทำเบรกหลังนะครับก็
ลกรถเรามาไปก่อน
ว่าน่าจะประหยัดไปได้เยอะอยู่ครับถ้าถ้าทำเบรกหลังก็งบก็
ไม่ได้กลัว ไม่ได้
ว่าไอ้
น่าจะไปกว่านี้นะครับ
กลัว
อันนี้น้ำหมอวะนี่
นี่เจ้าของก็เอาแบบ
เราตึงนมเลย
ประหยัดประหยัดนะครับ
ออกไอ้เพื่อนไม่ว่า หายตาไอ้วันหนอง
เบรกหลังเดิมไม่ทันคนข้าว
<laughs> นี่ทำรีบจะขนข้าวด้วยนะครับตอนนี้ก็ข้าวสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเทเลอร์เสร็จก็เกี่ยวเลยครับ เดี๋ยวรอดูเทเลอร์คันนี้ครับว่า เฉพาะงบเนี่ย เฉพาะงบอุปกรณ์เนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้าอันนี้อันนี้คือไม่ได้รวมชุดล้อ
ตอนนี้บอสมาคนข้าวค่ะ
ชุดแหนบเก่านะครับ ก็
มีแนวคิดจะทำเบรกเหยียบด้วยนะครับเนี่ย
โอ้เจ้าของว่าจะเอา
ใช่
ทำเบรกด้วย ทำทำแบบไหนครับ
นะเคยซอยอะไรทิ้งเหรอ
ทำเองเชื่อมเชื่อมโมเล่ใส่ใส่สะพานเอา
ปล่อยทำไม
<laughs>
ดุมไม่ทำไมดุมเกยเนา
เอาอะไรเออมาเอาเอาอะไร ขับอย่างเดียวแล้วไม่รู้อะไรเลย
อายุ อายุสิบ
ดูช่างทำเท่านั้นแหละ
นี่là hai tập con nữa
อ่าห่างกี่ห่างกระบอกนะ
đăng hỏi gì bỏ là tao hai bỏ tập con này này ai cấp
งกงกงึกงึกฮะ
อ๋อยังนึก
นอนลอย
mới có cái sao lưới này rồi thịt rồi
นึง อ๋อ
โอเครอยสิบ
ờ
ในพอดีถ้าบนโอเคสิบห้า
อันนี้สิบห้าไป
ตัวสิบห้า
เออเอาเราสิบห้าเรารีวิวแซงใจ กำลังระบายนี่คำดันก๊อตฮะ
นะ
เดี๋ยวพิจารณา
พิจารณา
นะแล้วก็แล้วมาแล้วนี่
เอา ปกรกเนี่ยครับ
đang này mà
อืม
đang này tôi này
ปรึกษากันอยู่นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่
แล้วก็มาขอ
นี่นะเออเออคือยังตัว
รถแกวนเร็กมุยปลาไง
การวางเพลาเนี่ยเอ่อเอาไว้ความยาวข้างหลังเนี่ยครับมีความสำคัญนะครับนี่ก็ถ้า กะไม่ได้พอดีนี่ก็ขับลำบากนะครับนี่ถ้ามันหนักหน้าเกินในเวลาขนเนี่ยก็ ขับไม่สนุกเลยครับมันจะกระโดดนะครับถ้าวิ่งลาดยางนะครับ แล้วก็มันจะหนัก รถด้วยนะครับ ถ้าเบาเกินนี่ก็ออกสวนก็ยากอีกนะครับมันจะจะลอยหน้านะครับล้อหน้ามันจะ ตะกุยดินไม่ดีนะครับ ตัวนี้เขาเอา
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้านะครับ ก็น่าจะพอดีนะครับคิดว่า <laughs> นี่ไม่แน่ใจ ก็จากที่
สิบห้ากูรอกูสองร้อยมา
หลายๆคันที่ทำมาก็
สิบ
มันก็แล้วแต่ ความยาวรถด้วยนะครับก็คันนี้เขาเฉพาะกล่องสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ
ร้อย
คิดว่าน่าจะพอดี
ร้อย ร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าหน่อย
เจ็ดสิบ
ร้อย
ร้อย ร้อย
ร้อยสี่
ร้อยห้าสิบห้า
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 อ่า นะครับ จากหน้า หน้าเพลาไปที่ ที่พิงก็ร้อยสิบห้า
นาแรงกูไปหับแต่กูกึ่งกลางเลย
ร้อยห้าสิบห้านะครับแล้วก็จากหลังเพลามาท้ายก็ร้อยสิบห้านะครับ
ไหนแกงแกง ไหนข้างรอยไหน
อืม
แกงเพลาอะไรเนี่ย
อืม
ลอยลอยเจ้าหน้าไหน อาตีไอ้มานานอ่ะดิ
ร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวตึงทอยตื่น
อืมมาไหน ไอ้มาไหนไอ้ไอ้ถ้าถ้าสิบเนี่ยมันจะเกือบถ้าสิบห้ามันก็จะเป็นครึ่งของอันนั้น ลอยนับเนื้อมันก็
สิบก็
ไม่สวย
ถึงพอดีเดี๋ยวแล้วโทรมานะเดี๋ยวสิบ
ประมาณสิบห้าแล้วลงตัวพอดีแล้วแหละ สิบห้าไม่หนักไม่เบา ถ้ายี่สิบหรือสิบแปดเนี่ยมันก็จะมันก็จะยาวไปยาวไป อ่า นั่นแหละ